เกินยังไโอ้เสื้อดละติดดังนม่จยังยังยังโมดึงไม่มาเชวางาโลโลสองพัน สบายดีมูสุขุสุขนนะยินดีตอนขับเขาสู่ซองหยับอเวอร์มือวนนี้คอยกับเขาปลาไปหาตัดดอกแค่มีดอกแค่มีตัดดอกแคมไปขายเพราะว่ามีอันผู้นึ่งเนาะที่เคยมาในมู่บาทบ้านค่อยเนาะม่นมาซื้อแคมเราเป็นคนเวียดเนาะมาซื้อแคอยู่บานหฮาะอาทิตย์หนึ่งนี่เธอหนึ่งเรามาอยู่บานเขาเ็เลยตัดว้แบบนี้ มาขายให้คนเวียดเขาซื้ออันโลหนึ่งสองพัน,นตัวมันยังดิบแบบนี้เขาต้องได้ลิอันนี้นี่นี่ลิแต่ดอกมัน,น,นตัวนี้ก็บ่้อเอาเพิ่นบ่้อเอาลิแต่ตัวนี้เนะาะเพิ่นว่านี่ลิลิลิล,ลิแล้วก็มัดไว้เขาติดเป็นกิโลเอา้าเอาไปขายพ่อได้มีเงินไปซือ้อเกลือซื้อแป้งนัว เน <No. S 2> าะาเฮาบอดูบอมันกะอยู่บอลอดเพราะว่า,าอาชีพปราตะสนก็บแบบนี้แหละดอกแคมมันอยู่ใกล้เฮ้อยู่เทงิงมันยังมีนี่นี่น,น,นี่อยู่สูงเลยนี่ตากองเบึงขึ้นขึ้นเถิงเลย <c oughs> วันไหนผันตัว nhau ก็นี้มันโหจะได้ใบดู บอนที่เขาไปตัดอันนี้ก็ใกล้เติมจากบานเพราะว่าแถวใกล้ๆนี่เขาตัดเบิดแล้วไม่ได้ต้องไปบอนใกล้ๆมันจึงมีลายขันตงามแบบนี้ทุกอันนี่น่าจะได้ไวอยู่ตัวมันออกยาวต้นมันใหญ่ๆแน่แค่นี้เขาจะได้ไหว อยู่ทั้งกันต้นแคมเลยพี่น้องอยู่นี่เบ,บิดแล้วสีไปซอกหาเอาบอลไม้อีก ยูนี้มันติดขี้ดินเนี่ยเาจะปายนูนี่งปายนูนี่แหละกระทงกระทงนามนดิน่นนามก่อน พักพอนก่อนประมาณ10นาทีแล้วจึงลงต่ออีกนี่ผักเบืองนั้นอีกจะมีดอกแคมหลายดอกเอาสิไปตัดเอาเบืองนั้นอีกอโอเคเราจะไปตัดยูหันอีกเลาจึงมาไว้ยูฮันอีก พอและวสำนี้เพราะว่ามีตัวเอาวันกี้อีกตอนนี้ก็เวลา11บเอโมงแล้วสำซาเอาสีมื่อฮอตบ้านพอดี12บสองโมงสำหรับแคมที่คอยตัดได้ในมือนี้ก็ได้แต่สำนี้แหละนี่จะเอาเสือกมามัดเลยเอสีเอาเมื่อเมื่อลิอยู่บ้านน้วก็หนักเติบได้นี่มันยังดิบ ピッ 2องโลก็ได้แต่4,000ถ้า3โลก็ได้แต่6,000ซาทิมียังการหาเงินแบบเอาดอกแคมนี่ไปคายนี่บ่ได้อีหยังเลยพี่น้องเมื่อยละละเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเฮาอยากได้เงินบ่มีเงินสิซื้อเกือแปลงนัวก็จําเป็นต้องได้หาเพื่ออยู่รอดกับชีวิตประจําวันแต่ละมื้อแต่ละวัน อันนี้ก็สีแบกเอาเมื่อไม่แต่ทุกคนที่ตามเบิรงแหละเนาะว่ามันสีได้จักโลเทและก็เขาสีได้เงินจักพันกีบเนาะโอเคทุกคนตอนนี้ก็มาหอดเฮือนนี่หอดเฮือนก็ให้น้องซายอีกมาลิอันดอกเพราะว่บาวัอกี้ก็คอยไปตัดคนเดียวน้องซายเป็นมือกองให้ แกออกเลยนะนี่เสือกแกบุ้งนี่เออดึงกรงน,นั่นเลยเวลาเฮาลี่อันนี้กะใส่เวลาโดนกึกต้องมีคนมาซวยลิ้หนั่มที่แบบพ่อแม่เอ๊ะเ่้ยจลิีแบบนี้น ประมาณนี้เอาจจะปะมันงพ่ว่าเขาสีตัดออกสำนีแต่ก็เขาเอาให้มันเสมอซําตัวนี้มันยาวกับตัวนี้นเราจะมัดใส่กันเลยแบบนี้นเสมอสนนีก็ด,ดีแล้ว,วจะปะเบิ่งแต่ละเพื่อนเขากกำลังเอาดอกแค้มแหละตอนนี้ หูลิแล้วก็ใส่เวลาโดนเติบเลยได้หูลิสำนีได้กำหนึ่งเลยนะอันนี้ตัวการมันตัวมันหนักสุดตัวนี้แหละตัวมันหนักแต่เราตัดออกตัดออกตัดออกประมาณเพียงนี้แหละเพียงเราต้องการเอามาใส่ตรงนี้ตรงนี้เราตัดทิ้ง ก่อนที่เขาจะตัดนี่เขาต้องเบิงให้มันสเสมอเนาะส้นมันน,นี่บอลกิ่งมัน่นจะเลียนไนสเสมอพอดีเขาจะตัดปุ๊บเทียงนี้เลยถ้าเขาบอลเลียน,นสเสมอมันจะถือตัดกิ่งมัน่นนี่นสมนีนนน ก็จะตัดออกเลยเห็นบ่เรยียบร้อย <c oughs> ส่วนตัวนี้แม่นของน้องาวของเพิ่มกึ้มแต่สามมา,มาอมิมาอยู่นี้แหละ เสือกแล้วมาหมัดใส่เวลามักเนี่ยเราจะปนตัวนี้กับตัวนี้ปนใส่กันเลยถึงมาหมัด ส่วนซิงเซตเลือในให้น้องสายเก็บยัดใส่กระภพาแล้วก็เอาไปทิ้งจะเอาเพียงนี้มาักใส่เนี่ย ตัวนี้มาใสายย่เบื้องนอกจะต้องแป้งให้ส่วนมันเสมอ สำหรับมัดอันนี้น่าจะได้โลหนึ่งแหละพี่น้องมัดอีกมัดต่อ,อีกเลยออรวมทั้งหมดกับซีมัดเลยนะมัดไว้ส่วนอันนี้มัดทใหญ่ที่สุดเลย ี่สิได้อยู่4โล5โล4มัดนี่ถ้า5โลก็โล2,000คนไหลเบิงสิได้จกัก1ทั้งหมดเฮ็ดกะมดมือเลยนี่สิได้10ป้ายนี่แหละประมาณนั้นแม่นแต่ทุกคนที่ตามเบิ่ง่วเฮาไปค่ายถ้าบ่แม่นตอนแรกมื้อนี้กตอนเช้ามื้ออื่นเพิ่นสิมาซื้อ คือนี่แหละจุดบ่อนข่าวขายคนเขามาซื้อเขาเอารถใหญ่มากสบาดบ้านเห่าเขามาทายเลยแต่เราท้าเพราะว่าเขามาก่อนเขามาตำลั่เราท้าเบิ่ง

ัมันจะมาตายจมาไปมันตกจนเองข้าวน้ำเนี่ยไปดึงโยมันตายกลางอไว้ตายจมลองตาเกลยงขนมาตากแล้วเอ้ก่ยืนตยียตเองโ่้อยกไปเอ็ลุงายจตเนี่ยดนย ไม่บ่ลอ้เอตีาม่หม่ไหมพี่จดนังยัยหดนึกไหมหมอเชียวเจียเียวไปเอารูน

คทุกคนตอนนี้ก็มาบอกคนได้ฮับการตัดเอานันดอกแคมไปค่ายบาทจากกิโลแล้ว็ะอาเสียแรเงินจับพันกีบรวมทั้งหมดที่เราไปค่ายในเมื้อนี่ก็11กิโลก็บ่คิดว่าสีหอด1ิอกิโลกิโล 1, 3น0่งีาเพิ่นเอาแต่ก่อนหนึ่งสแต่ว่าปัจจุบันนี่0 0 0พอีก3,500ก็คืออยู่นี่ก็เขาได้รวมทั้งหมดก็ 3 8มสิบท่าหาร์ลอนสองมือมือวานนี้คอยไปหาแล้วก็มือนี่อีกแม่อีกไปหาสำหรับแม่ไปหามือนี่กับสองมัดรวมทั้งหมดจะมี้ามัดหมัดถ้าว่าดอกแค้มที่คอยตัดแต่ผู้เดียวมือวานนี่น่าจะบได้ดอกสามสิทันกีแต่เพิ่มอีกของแม่อีกไปตัด มือนี้จริงจะได้คันของคอยตัดว่านี้น่าจะได้ประมาณสาวปลายพันกิ๊บนี่แหละประมาณนั้นถือว่าพอได้สื่อเกือเ่อไปนัวที่จริงแถวบ้านค่อยเนี่ยเขา้าไปหาเก็บเอาดอกแครทุกมือทุกมืออย่แหละแต่คอยมาทายห้เบิ้ลแต่มือเดียวมือนี่แหละเนาะมาชีวิตปะจจาบันของคอยค่อยกับเหตุหลายเวียดหลายงาน ไปบบ่่นนนีัโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น,น่าสิจบลงอยู่นี่แหละอขอบคุณข้อใจทุกท่านที่เข้ามุ่งผสมแท้ต้มจนจบผามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถ่ายสิใจอย่าลืมฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเห่าส่วนน้บทสอบหากินแต่ละมือแต่ละวันเผื่ออยู่รอดกับชีวิตประจำวันของเห่าเอานะขอขอ้องขอบใจบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป